ครับนี่ครับเรากำลังจะเดินไปกินกาแฟกันนะครับ ปิงจะปิงจะปิง
ওই কত করে এটা পিস?
อ๋อ นี่ครับเรากำลังจะเดินไปนะครับ นี่เป็นร้านขายกระเป๋า ครับร้านขายแว่นตานะครับ
এ আব্দুল মন্নান লোক।
อืม Eat eat โอเค eat eat
ভাই কত পিস এগুলা পেঁপে?
อ่า นี่ก็จะเป็นสับปะรดนะครับ เขาก็จะหั่นไว้เป็นจานๆอย่างนี้ครับแตงโม อันนี้อีก มี
দেখান।
แตงด้วยนะครับ นี่
বাবা তরমুজ আছে বুঝি?
นะครับ
You know it?
কই?
โน
Yeah, Bangla name পেঁপে।
কই?
เมม
আমার একটা এরকম ছোট্ট মাত্র দিও, হ্যাঁ, আমার নাতিনের লেগে, আমার লেগে না, লাল দেখে একটা দিও।
กูดา
Red colour.
อันนี้จะเป็นแตงนะแตง
তোমার আজকে কয় মাস ধরে কইতাছি, মানে বড় তো আর বাড়ি দিতাম না।
กินเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านกาแฟกัน
ভাই ওটা টাটা দেন।
เป็นร้านขายกระเป๋า ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร้านกาแฟนะครับ นี่ครับอยู่ในซอยแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามากินร้านนี้ โอ้ Coffee, coffee, coffee.
Okay, two.
Yeah, coffee. Good coffee.
Two, two.
Yeah, two, two.
Okay.
This one also.
হ্যাঁ।
Hot, hot.
40, 40. One.
Yeah.
Two, two.
Yeah.
One, one, one. একটা।
เดี๋ยวเราจะเอา แซนด์วิชนะครับสองชิ้น Yeah,
Sandwich, two.
two, two. นี่ครับร้านกาแฟ มีของขายเยอะแยะนะครับ นี่ครับก็มี ชาวบังกลาเทศเรานั่งจิบชากันนะครับ ครับ ตอนนี้ กาแฟก็มาแล้วครับนี่ครับ หน้าตากาแฟและนี่ แซนด์วิชนะครับร้อนๆเลยครับอุ่นมาให้ร้อนๆมีซอสด้วยนะครับ ซอส ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันนะครับ ครับ รสชาติดีครับ อร่อยแซนด์วิช เขาจะอุ่นให้ครับร้อนๆเลย อร่อยครับ
আসসালামু আলাইকুম sir.
กาแฟ
Sir ভালো আছেন স্যার? ফোন দিলাম স্যার ওই আমাদের রেনেটাতে স্যার, রাজেন্দ্রপুরে রেনেটাতে স্যার। ওরা ওই 10 দিনের মধ্যে ওদের একটা ফুল ক্যাম্প লাগবে বিভিন্ন মেশিনে।
ร้อนนะครับ รสชาติดีครับอร่อยแซนด์วิช
কথা বলতে হবে আমাদের ওনাদের।
นั่งกินกันแบบนี้ครับ นั่งกินกันแบบนี้เลยนะครับ นี่เราจะทำกินกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจ่ายตังค์กัน ฮัลโหล how much?
কয় টাকা হয়েছে সব মিলে?
সব মিলে হয়েছে 80, 20, 30, 140.
Sorry?
140.
อ๋อ 140 เราทั้งหมด 140 ทากานะครับ เดี๋ยวจ่ายเสร็จแล้ว กาแฟร้อนๆนะครับ
ফোন দিয়ে
โอเค งั้นเราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ